อ่าพี่น้อง มากินทงกัตสึกัน หมูชุบแป้งทอด อืมร้านนี้เลยทงกัตสึ คิดไหม ใช่ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ น้องน้ำทำการโชว์เป็นแบบให้ฟังหน่อย
อะก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรไก่ทอด น่ากินเนาะ เป็น
อันนี้คือซุปเห็ด
ไม่ได้มากินนานละ ก็เป็น เรียกว่าอะไรผัดมักกะโรนี
อืม มีขนมจีนด้วย อืม อันนี้แกงเหลือง ว้าว อันนี้ก็เป็นครีมซุปนะจ๊ะ อืม ครีมซุปก็กินกับขนมปัง มีขนมปังให้ด้วย
เขาได้พิงนี่ไงนั่งสบายดี
ร้านนี้ก็จะมีประเภทแบบของทอดๆนะจ๊ะ อร่อยอร่อย หนึ่งชิ้น โอ้ย อันนี้เป็นไก่นะจ๊ะ อันนี้เป็นเป็นปลา นี่นี่น่ากินจังเลยนี่เป็นสเต็กแฮมเบอร์เกอร์ มีซอสให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเฟรนช์เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายทอดแบบเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่ น่ากินมากๆเลยดูดิพี่น้อง
กินข้าวดีกว่า
อืม อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ นี่ brown sauce ซอสสเต็กเลยนะ ซอสสเต็ก อันนี้เป็น spicy sauce อืม ส่วนอันนี้เป็นแกงเหลือง เคอรี่ โอ้มีข้าวให้ด้วย มีกิมจิให้ด้วยจ้ะ
ไม่มีอันนี้เนาะออริกาโน่ อืม
คำใหญ่เลยนะ
มีด้วยนะ อันยองวันนี้นะคะพบกับมาดามคิมนะคะวันนี้มากินอาหาร ฝรั่งก็ได้ คนไทยกินก็ดี หลักเลยก็จะเป็นทงกัตสึนะคะ แต่บุฟเฟ่เนาะ บุฟเฟ่ของเขาในที่นี้คือหมายถึงว่าหยิบกี่ชิ้นก็ได้ อันนี้ค่าหัวน่าจะ คนละ เก้าพัน วอนนะคะ ก็จะมีทงกัตสึปลาหมูไก่ แล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียงซอสนู่นนี่นั่น แล้วก็มีอะไรอีกสปาเกตตี้นะคะ
สปาเกตตี้
มีต๊อกบกกี้ที่เห็นเนาะ ครีมซอส แล้วก็ เส้นขนมจีนของเกาหลีอ่ะ ก็จะเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ตักตักเท่าไหร่ก็ได้เนาะ ที่นี่เขาน่าจะไม่มีชั่วโมงหรอก ไม่มีแบบ fix ว่าต้องกินได้แค่หนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย เออ เหมือนที่ไทยเนาะ มาลองชิมดูนะคะ
แปะลิงก์ไว้เดี๋ยวแปะภาพให้ดู
ร้าน ร้านสวยมาก เดี๋ยวลองแพนกล้องไปนะคะ รอบๆ ร้านสวยจริงๆ สะอาดสะอ้าน บริการดีนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปแล้วกันเนาะ เผื่อใครอยู่แถวๆนี้มาก็ได้นะคะ ค่ะ ก็นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย 안녕.